สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะพระเวพาท่านผู้ชมนะคะมาชิมก๊วยเตี๋ยวหลอดนะคะร้านในตำนานอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีอีกหนึ่งร้านนะขายกันมากว่าสามสิบปีเลยทีเดียวค่ะเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะขายอยู่ที่หน้าร้านถูกฤดีนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาย้ายเข้ามาขายที่หน้าบ้านนะคะซึ่งอยู่หลังสระน้ำเย็นจิตนะคะ นี่เดี๋ยวหนูทำลงคลิปลง
อืม
YouTube เลยได้ไหมอ่ะ
เอาเลยค่ะตามสบาย
อ่านี่นะคะ
ตามที่ลูกค้าต้องการ
อืม ต้องขอบคุณมากๆเลยช่วยทำให้อะ
ขอบคุณนะคะเพราะว่าแม่ค้าเนี่ยเทคโนโลยีอะไรก็ไม่เป็นสักอย่าง
ขายมากี่ปีแล้วนะคะ
สามสิบห้าปีค่ะ
สามสิบห้าปีนะคะ เริ่มแรกจะอยู่ที่หน้าร้านถูกหรือดีที่ในตลาดเนาะ
ได้จ้ะ
อ่า ทีนี้อาม่าขออนุญาตเรียกอาม่าเนาะ อาม่าก็เข็นรถไม่ไหวแล้ว
จ้า
ก็เลยขายที่หน้าบ้านละกัน
จ้า ค่ะ
มีทั้งหมดสามไส้นะคะ
อ่า
อันนี้เป็นไส้เต้าหู้ แล้วก็ไส้หน่อไม้นะคะท่านผู้ชมคะที่กำลังทำอยู่คือไส้ผัก
ไป
ก็คือกุยช่ายนั่นเองเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ทางร้านเราจะเจียวกระเทียมเองปั่นพริกไทยเองนะคะ
นี่เจียวกระเทียมเองปั่นพริกไทยเองด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ
อืม ขอบคุณมากๆเลยอืม
แต่วันนี้แม่ค้ากินข้าวก็เลยไม่ได้เขียนไง
<laughs> ไม่เป็นไร นี่ก็จะเริ่มไส้หน่อไม้แล้วนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวหลอดแม่ลูกนะคะท่านผู้ชม
อืม
ถ้าเกิดว่าทางก็คือจากทางเส้นถนนล้อเก้านะคะ ก็จะเข้ามาตรงสระน้ำเย็นจิต
หลังหลังสระน้ำ
เนาะแล้วก็จะมีอ่าหลังสระน้ำเย็นจิตจะมีซอยเข้ามานะคะ
เข้าได้สองทางเข้าทางวัฒนาการยนต์ก็ได้
อ่าเข้าดังวัฒนาการยนต์ก็ได้นะคะ วัฒนาการยนต์ก็คือทางที่เป็นของล้อเก้าใช่ไหมพี่
ทางนู้นค่ะ
อ๋ออ๋อนั่นคือทางตลาดบ้านโป่งใช่
เอ๊ะ ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ป่ะ อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ถ้ามาทางตลาดบ้านโป่งที่เป็นหอนาฬิกาเนาะ
ค่ะ
อ่า ก็จะเท่าทางวัฒนาการยนต์ นี่คนบ้านโป่งก็ยังงงทางเลยนะบ้านโป่งบางทีแบบซอยไม่เชื่อ
มันเข้าได้หลายทาง
<laughs>
มาทางนี้ค่ะ
แต่ว่าไม่มีนั่งทานที่ร้านเนาะซื้อใส่กล่องกลับบ้านนะคะ
นั่งทานได้ค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่ลูกค้าไม่ซื้อไม่นั่งทานเอากลับบ้านหมด
เนาะ เอากลับบ้านนะ
ขนาดให้มารอตอนร้อนๆเขายังไม่เข้าเลยเขายืนมองเขาบอกว่ามันเพลินดี
ใช่มันเพลินดี
ใช่ค่ะ เขาแบบสนใจในการแคะของแม่ค้ามากกว่า
แค่เออแม่ค้าก็แบบว่าทำกระฉับกระเฉงมากว่องไวมากนะคะ
อืม
ห้าปี
นี่เราสั่งอย่างละกล่องเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชิมที่บ้านกันนะคะ
ติชมได้นะคะ ยอมรับคำชม
โหยเห็นเครื่องเราไม่ต้องตีหรอก ถ้าไส้เต้าหู้แล้วมีกุ้งแห้งด้วยเนี่ยท่านผู้ชม
อืม
มีหมูด้วยนะคะ
อ่าเพราะว่าบางที่เนี่ยเขาจะมีเต้าหู้มีหมูแล้วก็จะไม่ค่อยมีกุ้งแห้งแล้วล่ะ
มีเต้าหู้ อืม
แต่ว่าร้านนี้นะคะ ยังยังมีกุ้งแห้งให้ท่านผู้ชมอยู่นะ
อ๋อ
เพราะแบบดั้งเดิมเลยใช่ไหม
ค่ะ
ได้
ไม่เคยเปลี่ยนอะไร ขายวันแรกก็อย่างนี้ ขายวันนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิม
นี่นะคะ ใครผ่านไปผ่านมานะคะ ตลาดบ้านโป่งนะท่านผู้ชมค่ะยังมีของอร่อยอร่อยให้ท่านผู้ชมได้ลองนะคะ อ่าก๋วยเตี๋ยวหลอดแม่ลูกนะคะ ร้านในตำนานสามสิบห้าปีนะคะ การันตีด้วย อายุคนทำด้วยนะคะเนี่ย
เอาอายุคนทำก็พอ ไม่ต้องเอาอายุคนกิน
อืม
เจาะเจาะที่เตาหน่อย
ค่ะ
อ๋ออ๋อปกติเปิดเสาร์อาทิตย์ด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าท่านผู้ชมผ่านไปผ่านมานะคะ หรือถ้ายังไงถ้ามาไกลนะ จากกรุงเทพมาเที่ยวนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง หนึ่ง ห้า นะคะ
จ้า จ้า
นี่นะคะ
โทรมาได้ค่ะ
ของเราก็ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปชิมที่บ้านกันนะคะ กล่องละ
สามสิบบาทค่ะ
สามสิบบาทนะคะ
มีหกชิ้นค่ะ
นี่ชิ้นละ เอ้ยกล่องละหกชิ้น เดี๋ยวเราไปแกะที่บ้าน เดี๋ยวเราไปแกะที่บ้านไม่เป็นไรนะคะ
อ่า
นี่นะคะ ฝากไว้ด้วย มาแวบๆก็มา นี่อุดหนุนกันได้นะคะ เป็นร้านรถเข็นนะท่านผู้ชม ถ้ามองเข้ามาจากปากทางก็จะเห็นเนี่ย นะคะ เป็นร้านรถเข็น อยู่หลังสระว่ายน้ำเย็นจิตนะคะ พิกัดง่ายๆ ปรากฏว่าพอถึงบ้านค่ะท่านผู้ชมค่ะ พอลเวก็แกะชิมเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ลืมอัดคลิปค่ะ มั่นใจได้ค่ะว่าไส้แต่ละไส้เนี่ยนะคะ รสชาติเข้มข้นมากๆเลยนะคะ ถ้าอาจจะไม่เหมาะสำหรับเด็กๆนิดนึง เพราะว่าเขาจะมีพริกไทย ซึ่งจะเป็นพริกไทยที่เขาตำเองเนี่ยค่ะ ก็จะรสชาติเข้มข้นทีเดียวนะคะ ออกเผ็ดนิดๆนะคะ รับประทานแล้วรู้สึกอร่อยมากๆเลยนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งร้านในตำนานของอำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีนะคะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดแม่ลูกค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบเลยนะคะ ถ้ายังไงกดติดตามไว้เผื่อพลเวเนี่ยจะมีคลิปอะไรร้านอร่อยๆมาแนะนำกันอีกค่ะ